สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยว
<coughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เธอเสียแท้อะ
กินบอ
โอ้ห้องน้ำอยู่ใกล้ ห้องน้ำอยู่ใกล้อีดีดิ
ห้องน้ำไกลเด้อครับสิบอกให้มื้อนี้
ใกล้เองนะ
ใส่ลอยไร
เอาบกโจกมานำอยู่บ่ล่ะ อิหยัง เอา
อันนี้เอาไม้ใหม่ให้
ขอบคุณครับ
เจียวประเด็กก็อยู่เสีย
สี่วัน แขวรุด
บ้านยอนปกติ
ครับจับ
จะมีแบบ
ผ่าน
สาวแหล่บ้านนะพี่น้อง
อืม
ไอ้เอาขอรับกันเลย กินของ
มา พอแล้วมันสิอ้วน
ขอร้อง ขอร้อง
ครับหลัง
มึงอ้วนอะไร
ครับ จังว่ากัน
สเปรย์ฉีดผมหมด
อิหยัง
สเปรย์ฉีดผมหมด
เปสิถมเบิดซื้อตัว
รู้ยังไงล่ะ
ซื้อไผก่อน
เจเบอร์
อืม จะอืดบ่
พอจะลืมไปเซ็กซาวยังไม่ได้ทำผมเลย
มื้อนี้ได้เล่นตลกบ่นี่
ไม่รู้
บ่บ่
ดูวัน
เด็กขึ้นเด็กเศร้าเลยเนาะ มาลุ้นกันว่าจะร้องเพลงอะไรครับ
อืม มาลุ้นกันว่าน้องไปจะร้องเพลงอะไรนะครับติดลิขสิทธิ์บ่นี่ เพลงตัวสีห้องนี่ บ่ติดหรือบ่ฮู้
ไม่รู้อะ
เพลงหยังสิฮ้องเพลงหยัง
เพลงพี่สุ
เพลงพี่สุ
ไม่รู้ว่าเพลงพี่สุ
ตัวแฟนมาจั่งใด
<laughs> เขารู้หมดละ
ติด
<laughs> รู้หมดละ
ติด ติดติด
เพลงไหนจ้า
ติดเหรอ
ติด
ติดแล้วเนาะ
ออฟไลน์
อืมของท็อปไลน์
เพลงไหน เพลงอะไรบ้างที่มันไม่ติด
ไม่รู้อะ
โอ้ยผุนผู้บ่าวผู้สาวเขา อยู่นำกัน
สาเขาละสิ เขาบอกว่าเป็นพี่น้องกัน พี่น้องแบบไหน เลิกกัน3 รอบ อะไร ดูเราได้อันนี้กินด้วยนะ
ห้องน้ำอยู่ไกล
นี
อีหลี่ อ๋อหลายไร
ร้อยไร่เนี่ย เตรียมแค่ทิชชู่เปียกกับกระดาษ
โอ้
แห้งไป
โอ้เชิญเลยไผสิเข้าก็เข้านะผู้หนึ่งบ่เข้า
นั่งไฟกับระแวงบ่
อืม
ระแวงเหยียบจะเหยียบกับระเบิดไง
บ่ว่าแม่งแม่งงอดนั่นแหล้ว
อืม
อุ้ย ที่ตรวจดากเอาแล้ว
ถอดดากใครติ
นี่แหละแบบนี้แหละเราขาย120 บาทมั้ง130
มะม่วงมัน
อุ้ยมะม่วงใครฮะ
มะม่วงฉัน มะม่วงมัน
เอาเลย
มะม่วงมัน
อืม เอาไหมเจมส์เอาอยู่บ่
มันจะเข้าห้องน้ำตัวนี่
ไม่เข้าหรอกมะม่วงมัน
มันจะเข้าห้องน้ำ
อืม
ขอบคุณครับ
เต็มเลยมะม่วง
อันนี้สมแม่นบ่นี่
บ่บ่สุก
หัดไปเอาร้องแบบเป่าๆให้ฟังแหน่ แบบบ่มีดนตรี เอาแต่ท่อนฮุกก็ได้
อืม
ตัวแฟนว่าจั่งใดเอาคีย์นี้
อืม
เอาคีย์นี้
โอ้โห
ต้องเอาคีย์นี้อีหลีมันจึงสิม่วน
สูงเนาะ แลดูสูงสูงเนาะ
เอาไป
บ่สูงบ่สูงสำหรับผู้หญิงบ่สูงคีย์นี้
พวก มีสเปรย์ฉีดผมอะ
ไม่มีไม่ได้ซื้อไว้เลย ทุกวันนี้หัวเกรียนเลยไม่ได้ใช้เมื่อก่อนผมยาว
จะมีหัวเกรียน
แมนเกรียนสุดซ้ำนี่ล่ะอย่าเกรียนอีกเลย
ฮะ
อ่า
เอา รู้จักกันนานล่ะ
เอาเร็ว เอาคีย์นี้เด้อ
ตัวเป็นว่าจังใด จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังใด เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาหยังน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตอนแฟนอายก็ย้านน้องอายแน่เด้อ
อืมผ่าน
สู้ๆพี่น้องสู้ๆ
สุดยอด นี่ล่ะ บอกแล้วมันบ่สูง
ไม่ลองดูก่อนวะ
ตัวแฟนว่าจั่งใด
ลองสิลองสิ เอาคีย์รู้อะ
จึงลอยมาได้ทุกวัน
โอ๊ย เอาอีกเอาอีก
เออ โอ้แต่กี้อ้ายร้องเสียงสูงได้
เหรอ
อ้ายร้องพวก Silly Fools Slot Machine
ร้องยังไง
ก็มันเสียงสูงไงมันเป็นวงดนตรีที่เสียงสูงซุมนี้
ร้องยังไง
พวกเพลงจันเจ้าพวกอิหยังนี่โอ๊ยมันคือหยัง
โอ้
น่า
สูบเราหันใจออกแหม สูบพอเราหันใจออกแหมโอ้เสียตา เข้าใจบ่หันกลับหลัง มันดันออกมันก็เสียบตาโอ้ยยาดม
แม่ แสบ แสบ อันนี้แห้งแสบเนี่ยเป็นตรงนี้นะแห้งแสบแม่
แม่นแสบ
เย็นตาตาไหลเลย
ใช่ค่ะ
กินไปหลายเลยแม่นบ่นี่บักม่วงนี่
ยังไม่หมดนะเนี่ย
ไปเอามาไสมาแต่บ้านบ่ มื้อนี้ไปนอนบ้านแม่บ่
ได้แผลเลย ได้แผลเลยดูดิ
ไปปีนเอาบักม่วง
ได้
โอ้ สมพอเด้อ
แสบเลย หมอนเน่า
บ่เน่าบ่เน่า
เน่า
สีมันเป็นแนวนี้
สีมันตก สีมันตก
สีมันตกขี้ดิน
<laughs>
สี อ่ะเดี๋ยวให้น้องปายแต่งหน้าดีกว่านะครับ ไปฟ้าวแต่งหน้าได้แล้วมันสิ 2 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวก็ว่ารวบผอกรวบผมอิหยังบ่ทัน
ไม่รีบ ไม่รีบไม่รีบ
อืม ไปปิดคลิปด้วย
ปิดคลิปค่ะ จบแล้ว
เออโอเค บ๊ายบาย
เป็นตลอดม่วงๆครับ
หมอนเน่า
อีเกมมึงยังเด็ดจังนาทีเด่น
หมอนเน่า
บรรยากาศหลังเวทีครับ
ครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เลยครับสวัสดี
ไปอยาก กดดับ